สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับผมชาติล้านเหรียญครับ วันนี้นะครับ มีเหรียญมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผม เหรียญนี้อาจจะดูแปลกตาไปสำหรับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ แพรแถบนะครับ แพรแถบที่ระลึกนะครับ ที่ใช้ประดับนะครับ โดย คนที่เกิดทันนะครับ ก็ สามารถ ประดับได้นะครับ ซื้อมาประดับได้ เกิดทันหมายถึงว่า เกิดในพศนั้นนะครับ เกิดในพศที่สร้างเหรียญนั้นนะครับ อันนี้เป็นโลหะทองแดงนะครับผม นี่นะครับ เป็นโลหะทองแดง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับ เป็นงานกระสาบ หรือไม่ไม่รู้หรือเป็นงาน เอ็ม ที โอ Made to Order หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือเป็นงาน ตลาดล่าง หรือเปล่าพิจารณาเองครับ แต่อันนี้ผมพิจารณาส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าเป็นงานลองพิมพ์โดยส่วนตัวนะครับ ท่านพิจารณาของท่านเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพราะผมเปรียบเทียบกับเหรียญจริงแล้วเนี่ย มีความ ใกล้เคียงกับเหรียญจริงที่เป็นโลหะเงินมากนะครับ นี่ครับ ตานกวายุพักตัวหนังสือคมชัดนะครับ ขอบตรงขอบตัดอะไรนี่นะครับ ใกล้เคียงมากครับ น้ำนงน้ำหนักนะครับ ต่างกันแค่ไม่ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นไปได้ว่า น่าจะเป็นลองพิมพ์นะครับผม น่าจะเป็นลองพิมพ์นะครับ สวยงามชัดเจนแปลกนะครับ ถือว่าหายากอยู่เหมือนกันสำหรับ คนที่เล่นสายนี้นะครับ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมกันนะครับ เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า จริงๆทำเสร็จก็ต้องไปประดับแพรแถบนะครับ ถ้าเป็น เป็นโลหะเงินนะครับ ที่ ออกให้ สั่งจองจากโรงกษาปณ์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม คลิปนี้พิจารณานะครับด้วยตัวท่านเองในการรับชมนะครับ น้อมรับคำติชม นะครับผมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับ